วันนี้จะลองมาทำบะหมี่ไข่ดูจ้า เป็นแป้งสาลีเนาะ แป้งสาลี ตามด้วยเกลือนิดหน่อยจ้ะ ไข่ไก่นะ ไม่ให้อากาศมันเข้าเนาะ อุณหภูมิห้องเลยจ้า ครึ่ง พักแป้งครบสาม